เพื่อสวัสดีผู้ชมที่น่าเกลียดทุกท่านนะไม่ใช่ หน้าครบทุกท่านผมจะมาเล่าถึงเรื่องค่ายเสียงครับ ต้องใช่แหละ ผมจะมาแบ่งปันประสบการณ์ที่ผมเกลียดและการที่ผมจำไม่ได้อีกต่อชีวิตเพราะไอ้การให้กูเกือบตายห่าจริงๆนี่เฮียก็เหมือนผมจะมาเล่าเหตุการณ์เมื่อ7 วันก่อนนะโอเค ตอนนั้นเข้าค่ายอ่ะคือจริงแล้วเขาจะเข้าค่ายที่ป่าที่ไหนที่แห่งแหละแต่แถว รูปปั้นภูเก็ตนั่นแหละแต่ว่า เขาอ่ะ เหมือนพอเหมือนเอาตันไปซื้อรถ รถฟอร์ดมัน10 คันนี้ตอนไม่มีตันพาไปพวกกูพาไปเข้าป่าเลยอ่ะไปพวกกูเข้าค่ายที่โรงเรียนกูนั่นแหละแม่งเอ้ยเสียดายเหลือเกินเนี่ยเข้าค่ายที่ป่าเหลือเกิน กูอยากเจอเฟอร์รี่ว่ะ ไม่แม่แล้วนะกูต้องอยากเจอเฟอร์รี่อ่ะ แต่ว่านะแล้วกูต้องแบบว่ารู้สึกว่าเสียดายหน่อยนะที่ไปเข้าค่ายที่ป่าใช่มันทีเนี้ยตอนเราเข้าค่ายอ่ะกูต้องเตรียมอุปกรณ์เตรียมของใช่ไหม เลยทั้งโฟมล้างหน้า ที่กันแดดทานที่สำคัญหมดเลยที่เกี่ยวกับการชีวิตรอดการป่าหรือการ ชีวิตรอดนั่นแหละหมดแล้วเข้าค่ายอ่ะกูเข้าค่าย3 วัน 3 วันนอน2 คืนเนี่ย ว่ากูอยากเข้าค่ายนะแต่ว่าถ้าไปเข้าค่ายยังว่าต้องติดพศแหละ ถ้าติดแล้วอ่ะคือมึงไม่ผ่านส้นตีนเลยอ่ะถ้าผ่านส้นตีนเลยแต่ว่ามึงอ่ะไม่สอบต่อเนี่ยถึงกูแบบแต่เข้าค่ายเสียแบบไม่อยากเข้าค่ายเลยอ่ะกูมีเวลาเตรียมตัวอีก2 วันเพื่อเข้าค่ายเสียใช่ไหม กูก็เตรียมของได้แหละมากมายนี่แหละทีเนี้ยกูต้องตื่นเร็วปกติเพื่อนกู จนตื่น5ใช่ไหมกูปรับเป็น5ขึ้นกลับเป็น5ขึ้นเนี่ยแต่ว่านะ ตอนถึงวันจริงๆใช่ไหม ผมอ่ะเหยียบเรียนใช่ไหมเหยียบปั๊บใช่ไหมสิ่งที่กูคิดก็คือ แทนพ่อแม่ในเฮียโอ้โหยไอสัตว์ไม่คิดถึงเนี่ยไม่คิดถึงตอนเหยียบมันเรียนแค่1 วินาทีอ่ะ โอ้โหของกูเนี่ย ยอดจริงๆเขาเป็ดนะ มากูเอาเข้าเรื่องกันดีกว่าไอ้ทีเนี้ย ระหว่างจะเข้าใช่ไหม แม่นก่อนจะอันเนี้ยคือมึงต้องอะไรนะ มันคือการไหว้ ผู้ทำค่ายเสือแหละแต่ว่าเสร็จใช่ไหมเขาจะให้เราทำกิจกรรมเลยทีนี้เขาจะเป็นสมุดสีชมพูอ่ะ แล้วใครสมุดเนี่ยให้เราไปเขาเอาอะไรสิ่งที่ฐานทุกฐานใช่ไหมถ้าไม่ครบอ่ะต้องไปแก้ใหม่ นั่นแหละมัน ยากด้วยเฮียฐานแรกคือเขาจะให้เราอ่ะเดินไปใช่ไหมระหว่างเดินอ่ะแม่นจะมีทางให้กูต้องเดินผ่านเนี่ย แม่นท่านโดนเอาสีปาดหน้าเฮียจำได้แม่นนี่สีแม่นไม่โดนสีเข้าปากมันก็เค็มเฮียแบบแหมเอ้ย แม่งเอ้ย กูว่าเพิ่งก่อนมันก็เอาสีปาดปากกูเหี้ย แม่งปากกูไม่แบบสีแดงก่ำเลยอะ ไอ้เหี้ย กูไม่ชอบเลยไอ้ฐานแรกนะ บางฐานถ้าร้อน โหยโหยโหย แบบร้อนแบบทาซานเอยอะ แล้วก็ทุกฐานจะมีการพัก แต่ฐานทุกฐานนะมันพักแบบ แม่งบานแม่งแค่สองฐานให้พักเนี่ย แค่ 30 วินาทีแม่งกูเดินต่อเหี้ย ไอ้ฐานแรกน่ะ ประมาณ 1 ชั่วโมง 1 นาทีมัน ฐานต่อไปแม่งแค่ 30 วินาทีเอง พักผ่อนอ่ะ เออ ทีเนี้ยระหว่างเดินฐานอะ กูเอายาดมอะยัดจมูกตัวเองเนี่ย เพื่อเดินไปก็แบบ กูเดินไปที่กูหอบไปพวกกูเหนื่อยอะ แม่งเดินไปพักผ่อนเลยอะหมู่กูอะ เดินไปใช่ไหมทีเนี้ย เดินไปแม่งกูต้องแบบรอผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังนะ เดินเล่นเดินด้านซ้ายอะ พวกกูต้องรอเดินไปเดินไปรอไปเดินไปกูเหนื่อยอะ เออ แม่งทีเนี้ยระหว่างเดินใช่ไหมทีเนี้ย แม่งกูเป็นหอบเหี้ย กูหิวน้ำกูตายห่าเหี้ย ทีเนี้ยกูเดินไปตั้งแต่โรงเรียนกูอะ ทีเนี้ยกูต้องผ่านโดนหลายโรงเรียนอยู่นะ แม่งตั้งแต่โรงเรียนกูจนถึงสะพานหิน เออ สะพานหินทีเนี้ยกูถือโรงเรียนกูมันหอบแบบตายห่าเหี้ย โคตรไกลอะ แม่งอ้อมค่อนข้างไกลอะ เออ คิดดิ เนี่ยตอนเราถึงใช่ไหม ให้เขาให้เราอะกางเต็นท์ เออ กางเต็นท์ก่อนเนี่ย แล้วระหว่างกางเต็นท์อะกูไปกินน้ำเนี่ย กินน้ำก็แบบกินน้ำเย็นเนี่ย ไม่แบบกินน้ำแบบโคตรกึดเนี่ย เออ กินแบบเพิ่มพลังอะ ทีเนี้ยเสร็จแล้วใช่ไหม กูอะต้องรีบไปกางเต็นท์กับเพื่อน เออ เรื่องต่อไปคือเรื่องบ่ายๆ หน่อย เรื่องบ่ายๆ ก็คือพวกกูอะจะกินข้าว กินข้าวใช่ไหม แม่งตอนกินข้าวไอ้เหี้ย แม่งคือขั้นแรกคือพวกกูอะกินข้าวที่กูทำให้กินใช่ไหม หมู่กูอะคือต้องกินข้าวกับหมู่ 7 ใช่ไหม ทีเนี้ย แม่งครูทำกับข้าวโคตรอร่อยอะ แต่ข้าวแบบว่าที่กูเห็นนะ แม่งโคตรเหลือนอะ กินปั๊บแม่งไม่อร่อยเหี้ย ให้กูต้องเปลี่ยนไปกินปลากระป๋องอย่างเดียวเว้ย ไม่กินปลากระป๋อง ปลาแบบปลาเปล่าเลยนะ ไม่กินใส่ข้าวเพราะว่าข้าวไม่อร่อยเหี้ย เออ ทีเนี้ยตอนกินข้าวเสร็จใช่ไหม ทีเนี้ยพวกกูอะต้องไปเปลี่ยนเสื้อ เออ เปลี่ยนเสื้อ เป็นเสื้อธรรมดา เออ เสื้อธรรมดา ต้องเสื้อแบบว่าบ็อกเซอร์หน่อย หรือเสื้อว่าแขนยาวสีดำหรือสีดำก็ได้ ต้องไม่ใช่สีดำเท่านั้น ห้ามเป็นเสื้อสีขาวเด็ดขาด หรือเสื้อสีอะไรก็ได้ ต้องเป็นสีดำเท่านั้น กูบอกแล้ว เออ แล้วก็ต้องถึงช่วงเวลาที่สำคัญละ ออกกำลังกาย โอเค ระหว่างผมออกกำลังกายทีเนี้ย มันจะมีการที่ผมว่าต้องออกกำลังกายหนักหน่วงใช่ไหม มีหลายแบบทั้งหมอบ ทาสีที่หน้า แล้วก็มังกรพ่นน้ำ แต่ว่ากูเล่นไม่ถึงไหน กูต้องแบบไอ้นะ เดี๋ยวค่อยเล่าตอน EP 2 แล้วกัน เพราะตอนนี้กูเริ่มเหนื่อยแล้วโจะไอ้สัส